วันนี้มารีวิวสูตรน้ำ เพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่ง ครับนี่ อันนี้น้ำขิง นะไล่ลม บำรุงธาตุไฟ อันนี้ น้ำตะไคร้และ ใบเตย ลดกรดยูริก ลดกรดยูริก อันนี้น้ำใบกะเพรา ช่วย แก้อาการ แก้อาการอะไรวะ แก้อาการ เลอเปรี้ยว นะ ใครที่มีปัญหาเลอ กรด กรดในกระเพาะอาหารเยอะเลอเปรี้ยวบ่อยๆ เจอตัวนี้หน่อยน้ำใบกะเพรา กะเพราแดงนะครับใบใหญ่ อย่าเอากะเพราขาว ใช้บ่ได้ นะ แล้วก็วิธีการผสมไม่ใช่กินเพียวๆนะนี่ผสมน้ำ นะ ผสมน้ำ ใครปิด ปิดซะนั่นเลย ผสมน้ำ รับรองว่าโรคกรดไหลย้อน หายสนิท ผมทานมาแล้วหลายเดือน เมื่อก่อนเป็นกรดไหลย้อนบ่อยเครียดมาก กินทีไรก็เลอเปรี้ยวเลอเปรี้ยว เดี๋ยวนี้สบายครับ สบาย ใส่ไปกะกะเอา กะกะเอาไม่ต้องกินเยอะ กินเยอะไม่จำเป็นต้องกินเยอะนะ กะกะเอา อ่ามันมีสรรพคุณ ดีอยู่แล้ว นะ อุ้ย หกเลย หกเลย กะเอา อันนี้ช่วยกดยูลดกรดยูริก เรื่องช่วยเรื่องหัวใจด้วย รับรองไม่ผิดหวัง ก็เหมือนเคยเชื่อก็ลองไปทำทานดู ไม่เชื่อก็ ผ่านไป นะ จบอีกหนึ่งคลิป โอกาสหน้าจะมาเสนอคลิปใหม่ๆ